ต้องกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยมีอยู่ครอบครองอยู่นะครับแต่ ไม่ได้ดูจุดสังเกตเลยนะครับว่าเขามีการผลิตเล่นกันเนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่สองบล็อกนะครับอย่างแรกคือบล็อกปกติบล็อกปกติเนี่ยก็จะเป็นบล็อก พระเศียรเล็กแบบอ่าเหรียญหนึ่งบาทที่เราใช้กันณปัจจุบันนี้นะครับแล้วมันจะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือบล็อกพระเศียรเล็ก ที่เล็กยิ่งกว่านั้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเขาจะมีการเล่นหากันตั้งแต่ราคา หนึ่งพัน นะครับไปจนถึง สามพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็มีขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญที่ท่านได้นำมาขายกับทางร้านนั้นๆนะครับล้วนๆเลยนะครับผมส่วนนะครับให้ทุกคนทุกท่านสังเกตดูที่ด้านหลังเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้เป็นฉากฉากฉากแล้วกันนะครับว่าจุดพิเศษจุดสังเกตนะที่เขามีการเล่นหากันนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับจุดแตกต่างเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยศึกษาตามภาพที่ผมขึ้นไว้ให้ทุกคนทุกท่านดูได้เลยนะครับซึ่งสามารถเอาไปใช้ดูได้จริงนะครับแล้วก็สามารถแยกแยะเหรียญได้จริงนะครับสำหรับที่ท่านใดที่ดูคลิปจนจบแล้วนะครับพบว่าตัวเองมีเหรียญในส่วนของเหรียญบล็อกพระเศียรเล็กแบบที่มันหายากนะครับท่านสามารถติดต่อผมเบนซ์เหรียญไทยได้ที่ ไลน์ แอดนะครับที่ไว้หน้าช่องนะครับหรือถ้าท่านไม่สามารถแอดไลน์ได้นะครับผมแนะนำนะครับให้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้นะครับผมจะทำการติดต่อไปให้เองณภายหลังนะครับถ้าท่านดูคลิปจบแล้วทราบว่าของตัวเองมีตรงตามที่ผมเบนซ์เหรียญไทยรับผมยินดีรับซื้อให้เริ่มต้นเหรียญละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาททันทีนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับข้อมูลดีๆนะครับข้อมูลที่สามารถเข้าใจง่ายนะครับได้ เข้าถึงง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายอธิบายง่ายทำคลิปให้ทุกท่านดูง่ายๆถ้าท่านดูคลิปไม่ออกแล้ว บอกว่ารับซื้อไม่จริงอันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับแนะนำนะครับเวลาลงคลิปอะไรดูคลิปให้จบนะครับจะได้ทราบนะครับว่าเหรียญที่เราประกาศรับซื้อเนี่ยเป็นเหรียญที่มีลักษณะแบบใดเหรียญแบบไหนที่จะสามารถขายได้ไม่ว่าจะเป็นทางช่องผม หรือว่าทางช่องอื่นๆที่เขามีการเล่นหากันมีการรับซื้อกันจริงนะครับก็ นะครับให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยได้สังเกตดูนะครับว่า มันเป็นเหรียญรูปแบบใดนะครับที่เขามีการเล่นหากันแล้วสามารถขายได้ถ้าดูคลิปจบเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทุกท่านเนี่ยดูง่ายๆดูกันเป็นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ